สวัสดีครับนิสิตวิทยาศาสตร์ชีวภาพทุกคนนะครับผมอาจารย์ Puttaporn Songsri นะครับก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาชีวเคมีนะ Biochemistry นะครับที่สวทนะครับที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์นี่แหละนะครับ ก็ สำหรับนะครับในวันนี้นะครับก็จะมา คุยให้ฟังนะครับนะเรื่องของเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์นะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเรานะครับนะก็ ผมก็เป็น ศิษย์เก่านะม.เกษตรศาสตร์เหมือนกันนะครับนะก็จบจาก คณะวิทยาศาสตร์นะที่บางเขนนะครับ KU 47 นะครับลองไปคำนวณดูเองนะครับว่าห่างจากพวกเรากี่รุ่นนะครับนะก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทีนี้ในส่วนของเนื้อหาที่เกี่ยวกับ เอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ของมก.เราเนี่ยนะครับม.เกษตรเราเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่เอาไปออกข้อสอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามทำความเข้าใจนะครับนะว่าเนื้อหา เป็นยังไงบ้างนะครับเอกลักษณ์คืออะไรอัตลักษณ์คืออะไรนะครับนะเราต้องทำตัวยังไงบ้างนะโอเคนะครับมาดูกันนะครับ มาดูคำว่าเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ก่อน นะครับ คำว่าเอกลักษณ์เนี่ยนะในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า uniqueness นะครับ unique ก็คือ ไม่ซ้ำใครนะโดดเด่น นะครับคือพอมองปุ๊บก็จะรู้ว่า มันคืออะไรนะครับนะเอกลักษณ์ uniqueness นะเป็นคุณลักษณะที่โดดเด่นขององค์กร นะครับคุณะแปลว่าประโยชน์นะครับลักษณะก็คือ ลักษณะก็คือรูปร่างหน้าตานะครับนะ รูปร่างหน้าตาที่เป็นประโยชน์ขององค์กร นะครับอันนี้เรียกว่าเอกลักษณ์นะครับส่วนอีกคำหนึ่งคืออัตลักษณ์นะครับ อัตลักษณ์เนี่ยก็คือ identity นะครับเป็นคุณสมบัติที่เป็นตัวตนของบุคคล นะครับ นิสิตสังเกตไหมว่าตรงนี้ใช้คำว่าคุณลักษณะ ก็คือรูปร่างหน้าตาที่มีประโยชน์โดดเด่น นะครับ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยนะครับก็คือลักษณะ เฉพาะตัว นะสมบัติคือลักษณะเฉพาะตัว นะ property นะครับของสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เป็นตัวตนของบุคคล นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าเอกลักษณ์กับอัตลักษณ์เนี่ยมันเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงนะครับ ในการที่เรามากำหนดเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ของม.เกษตรเนี่ยนะเขากำหนดไว้นะครับเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับในการประชุมสภามหาวิทยาลัยนะครับวัตถุประสงค์ที่จะต้องตั้งเอกลักษณ์อัตลักษณ์กันขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เพื่อให้บุคลากรและก็นิสิตทุกท่านนะครับทราบ เข้าใจแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ภารกิจของตัวเองได้ถูกต้องนะเป็นไปในทิศทางเดียวกันน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับนะอันนี้นะ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่าเอกลักษณ์กับอัตลักษณ์นะครับนะมันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะมาดูเอกลักษณ์ก่อนนะครับ Uniqueness of เกษตรศาสตร์ University เอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับ เกษตรศาสตร์ University aims to create knowledge of the land นะ for the well-being of nation นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มุ่งสร้างศาสตร์แห่งแผ่นดิน เพื่อความกินดีอยู่ดีของชาติ ประโยคนี้จะมี วัตถุประสงค์ ของม.เกษตรว่าจะทำอะไร แล้วก็ทำเพื่ออะไรนะทำอะไรทำเพื่ออะไร ทำอะไรก่อน สร้างศาสตร์แห่งแผ่นดิน เพื่ออะไรเพื่อความกินดีอยู่ดีของชาติ นะครับนะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะก็เป็นแหล่งรวมของคนที่มีความรู้นะเป็น knowledgeable man แล้วก็เป็นแหล่งรวมองค์ความรู้นะ knowledge body นะครับเพราะฉะนั้นว่าอยากรู้เรื่องอะไร มาที่ม.เกษตรม.เกษตรมีคนที่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ นะเป็นลักษณะที่โดดเด่นของม.เกษตรนะครับมีองค์ความรู้มีความรู้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้บอกว่าม.เกษตรมุ่งสร้างศาสตร์แห่งแผ่นดิน knowledge of the land คืออะไร knowledge of the land นิสิตก็เรียนวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินแล้วนะครับนะศาสตร์แห่งแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่เรื่องของแผ่นดินเราไม่ได้ศึกษาว่าในดินประกอบด้วยทรายประกอบด้วยฮิวมัสประกอบด้วยแมกนีเซียมแคลเซียมซิลิก้าอะไรนะครับนะศาสตร์แห่งแผ่นดินนะครับ knowledge of the land ก็คือการบูรณาการรวมเอาความหลากหลายนะของสาขาวิชานะสาขาวิชาเขาเรียก discipline นะครับ multidiscipline นะครับมีความหลากหลายของสาขาวิชาเอามารวมกัน เรียกว่าบูรณาการ integrate ใน integration นะครับ เรื่องอะไรบ้างที่เป็นศาสตร์ของแผ่นดินนะการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ประมงนะการเกษตร ธรรมชาติ ทรัพยากรต่างๆนะดินน้ำแร่ธาตุป่าไม้ภูเขาน้ำตก นะดินฟ้าอากาศนะครับแล้วก็คน นะมนุษย์บนผืนแผ่นดิน เอาความรู้ที่เกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวสิ่งแวดล้อมแล้วก็ การเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ประมงต่างๆนะการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาเป็นองค์ความรู้ที่สร้างสมมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ยุคโบราณนะครับก็ อยู่กระจัดกระจายบางอย่างจะเริ่มสูญหายไปก็ เอามารวมกันเอามาสร้างองค์ความรู้นะครับเพื่อความกินดีอยู่ดีนะครับนะปลาบางชนิดใกล้จะสูญพันธุ์หมดไปจากทะเล ก็ทำยังไงมันถึงจะเพาะเลี้ยงได้นะครับนั่นแหละศาสตร์แห่งแผ่นดิน นะครับ พืชพันธุ์ข้าวทำยังไงถึงจะได้ผลผลิตดีนะมีวิตามินนะครับมีแร่ธาตุมี สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่ดีนะครับทรัพยากรชีวภาพต่างๆนะครับอันนี้แหละศาสตร์แห่งแผ่นดินนะครับอันนี้คือหน้าตาที่มีประโยชน์ของม.เกษตรศาสตร์นะครับ ทีนี้ เพื่ออะไรนะครับเพื่อความกินดีอยู่ดีของชาติ well-being of nation กินดีอยู่ดีคืออะไรนะครับเศรษฐกิจดีนะคำว่าเศรษฐกิจก็คือกินดีอยู่ดีนะครับมีความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ นะ economic growth มีความเข้มแข็งของสังคม นะครับ มีความสมดุลของสิ่งแวดล้อม นะยั่งยืนนะครับไม่มากไม่น้อยเกินไปไม่สูญหายนะยั่งยืนนะและก็มั่นคงนะครับโดยเฉพาะความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับ ในยามที่เกิดวิกฤต เรายังต้องมีอาหาร นะครับ นะไม่ใช่ว่าเจอภัยแล้งแต่ละปีแล้วก็ไม่มีอาหารเพียงพอต้องซื้อจากต่างประเทศตลอดนะครับอันนี้เรียกว่าเรามีความมั่นคงทางด้านอาหารนะครอบคลุมถึงประชาชนและก็ผืนแผ่นดินนะครับ ก็อันนั้นคือเอกลักษณ์นะรูปร่างหน้าตา ที่โดดเด่น นะเป็นคุณลักษณะที่โดดเด่น นะครับก็จะเห็นว่าสิ่งที่เด่นของมอเกษตรคือมอเกษตรมีคนที่รู้และก็มีคนที่สามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยอะไรที่ไม่รู้ก็สร้างองค์ความรู้ขึ้นมาอะไรที่รู้แล้วก็เผยแพร่หรือว่า จดบันทึกนะครับนะสร้างสรรค์ให้ดีขึ้นนะอันนั้นคือ เอกลักษณ์ทีนี้อัตลักษณ์นะครับอัตลักษณ์เนี่ยอัตตะแปลว่าตัวเอง นะครับอัตโนมัติแปลว่าทำได้ด้วยตัวเอง นะครับอัตตาหิอัตโนนาโถนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตตะ นะแปลว่า ตัวเอง นะครับข้อสอบอัตนัย ก็คือข้อสอบที่ บ่งบอกถึงความคิดของตัวเอง นะครับนะคนอื่นก็มาตรวจข้อสอบอัตนัยไม่ได้ต้องคนออกข้อสอบมาตรวจเรียกข้อสอบอัตนัยนะถ้าปรนัยนะครับประแปลว่าอื่นนะไปปรโลกนะตายไปปรโลกก็คือไปโลกอื่นนะไปโลกอื่นนะครับไม่ใช่โลกอื่นไปโลกอื่นนะ นะเพราะฉะนั้นก็ ปรนัยก็คือข้อสอบที่ใครตรวจก็ได้นะคนอื่นตรวจก็ได้เพราะว่ามันชัดเจนว่ามันตอบข้อไหนที่ถูกใช่ไหมนะครับโอเคนะออกนอกเรื่องไปเยอะนะอัตตะต้องการให้เข้าใจคำว่าอัตตะอัตตลักษณ์ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัวเองนะครับว่าเป็น มีลักษณะเฉพาะตัวยังไงนะครับ ซึ่งม.เกษตรเนี่ยลักษณะเฉพาะตัวที่ต้องการให้เป็นก็คือนะ IDKU นะครับ Identity of เกษตรศาสตร์ University นะครับ จำว่า IDKU ก็จะช่วยให้เรานึกถึงคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นนะครับมีคำแรก I ก็คือ integrity นะครับ D คือ determination K คือ knowledge creation แล้วก็ U คือ unity คำศัพท์ยากทั้งนั้นเลยนะบางทีเห็นคำก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเช่น integrity นี่ไม่รู้อะไรนะครับ นะ integrity ก็สำนึกดีนะครับมีเจตนาดีมีความรู้สึกที่ดีนะครับรู้ว่าต้องทำอะไรอะไรควรไม่ควรนะเรียกว่าสำนึกดีนะครับมาดูทีละคำนะครับสำนึกดีก็คือว่ามีจิตใจที่ดีงาม ซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมมีจริยธรรมอันนี้เป็นอัตลักษณ์ข้อที่1นะ อัตลักษณ์ข้อที่2มุ่งมั่นนะ determination กำหนดว่าจะเป็นไปยังไงนะ determination ต้องการทำอะไรมีความตั้งใจมั่นมีความอดทนมีความวิริยะอุตสาหะ มุ่งผลสัมฤทธิ์ในการทำงานและในการปฏิบัติใดๆนะครับ สร้างสรรค์ นะ ใฝ่รู้ขวนขวายหาความรู้เพิ่ม แล้วก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าจากความรู้สร้างคุณค่าจากความรู้นะมูลค่าก็คือ ราคานะครับนะมีราคาที่เพิ่มขึ้นได้เงินเพิ่มขึ้นคุณค่าก็คือทางจิตใจนะครับรู้ว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นงามนะครับคุณค่านะ อย่างเช่นยกตัวอย่างทองคำนะครับทองคำก็มูลค่าบาทละ 20,000 กว่าบาทเคยขึ้นถึง 30,000 บาทอันนี้มูลค่าส่วนคุณค่าก็คือทองคำสวยงามนะเป็นประกาย แวววับนะสีเหลืองสวยอร่ามนะครับทำสร้อยทำแหวนแล้วก็ดูสวยอันนี้คือคุณค่า นะ มูลค่าก็เรื่องหนึ่งคุณค่าก็เรื่องหนึ่งนะครับสร้างมูลค่าแล้วก็คุณค่าจากความรู้รู้ว่าจะพัฒนาพันธุ์ข้าวยังไง ให้ดีรู้ว่าจะ เอาทรัพยากรชีวภาพเอาผลไม้มาสกัด สารที่มีประโยชน์ ช่วยรักษาโรค นะซึ่งก็มีทั้งมูลค่าและก็คุณค่า มูลค่าของเปลือกมังคุดน้อย แต่ก็สร้างให้มันมากขึ้น เนื่องจากเอาไปสกัดสารป้องกันโรคมะเร็งนะสมมุตินะครับ คุณค่าก็คือ การที่มันรักษาโรคมะเร็งได้ราคามูลค่าไม่รู้เท่าไหร่ก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับก็เรียกว่ามีการสร้างนวัตกรรมอันนี้คือสร้างสรรค์นะครับ สามัคคีนะครับทำงานเป็นทีมได้นะครับ แล้วก็มีความร่วมมือร่วมใจนะกระทบกระทั่งอะไรกันก็ประนีประนอมแล้วก็บูรณาการเชื่อมโยงในเรื่องต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะครับนะอันนี้ก็เป็น อัตลักษณ์นะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะเมื่อกี้ไม่ค่อยได้อธิบายในตอนแรกๆนิดหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปนะครับนะสำนึกดีก่อน ก็บอกว่ามีจิตใจที่ดีงามมีความซื่อสัตย์สุจริตอันนี้คงเข้าใจนะครับไม่ต้องอธิบายทีนี้มีคุณธรรมมีจริยธรรม ทำไมต้องย้ำสองคำมันเหมือนหรือต่างกันยังไงคุณธรรมกับจริยธรรม นะ คุณธรรม คุณธรรมไม่ใช่คุณนั่นแหละทำเราผมไม่ต้องทำนะไม่ใช่นะครับคุณธรรมคุณะแปลว่าประโยชน์ นะครับธรรมแปลว่า แนวทาง นะครับ เช่นธรรมชาติชาติแปลว่าเกิดเกิดขึ้นเองตามทางของมันไม่มีใครมากำหนดธรรมชาตินะครับคุณธรรมก็คือแนวทางที่มีประโยชน์ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าจริยธรรมจริยะแปลว่าแนวทางเหมือนกันนะครับธรรมก็แนวทาง แล้วมันเหมือนหรือต่างกันยังไงงงไหมนะครับยกตัวอย่างนะ สมมุติว่านิสิตเดินไป นะครับใต้ตึกสรนะครับเห็นขยะ เอาเป็นว่าเห็นแก้วชานมไข่มุกวางทิ้งไว้บนม้านั่งอย่างนี้แล้วกัน นะครับ ก็เลยไม่มีคนอื่นมานั่งต่อเลยเพราะนึกว่าวางจองที่หรือว่ามันเป็น ขยะมันจะบูดเน่าไปจับแล้วเดี๋ยวมันจะเหม็นหรือเปล่านะครับ นิสิตก็หยิบไอ้แก้วชานมไข่มุกที่มีคนวางทิ้งไว้บนม้านั่งเนี่ยไปลงถังขยะ นิสิตเป็นคนมีคุณธรรม เพราะนิสิตได้กระทำตามแนวทางที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม นิสิตเก็บแก้วชาไข่มุกไปทิ้งลง ถังขยะ นิสิตได้อะไรไหมนิสิตไม่ได้อะไรนะครับแต่นิสิตสบายใจนิสิตรู้สึกว่าได้ทำประโยชน์แล้วก็คนอื่นก็มาใช้มานั่งนั่งได้เราก็นั่งได้ด้วยนะครับ นะสะอาดสะอาดตานะครับ ไม่เน่าเหม็นนะครับ อันนี้คือนิสิตเป็นคนมีคุณธรรม เอาที่เอาใหม่ นะครับนิสิตไปซื้อแก้ว นมไข่ชานมไข่มุกมานะครับนั่งกินที่ม้านั่ง เสร็จแล้วนิสิตก็เอาไปทิ้งลงถังขยะ นะครับไม่ทิ้งไว้บนม้านั่ง ถามว่านิสิตเป็นคนมีคุณธรรมไหมก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่ามันก็แก้วของนิสิตนะครับ แต่นิสิตเป็นคนมีจริยธรรมนะครับเพราะว่าได้กระทำตามที่กำหนดที่เป็นแนวทางที่ต้องทำขยะจะต้องทิ้งลงถังไม่วางทิ้งไว้จริงๆวางทิ้งไว้เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายด้วยซ้ำไปนะความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเหมือนทิ้งขยะไว้นะครับไม่เป็นที่เป็นทางนะอันนี้ก็ความแตกต่างของคุณธรรมกับจริยธรรมนะครับคุณธรรมคือทำและเป็นประโยชน์กับส่วนรวมส่วนจริยธรรมคือทำตามที่กฎหมายกำหนดทำตามที่ข้อบังคับระเบียบหรือว่าประเพณีวัฒนธรรมที่ควรจะทำนะครับ นะนิสิตไม่ช่วยเก็บขยะคนอื่นไม่เป็นไรแต่ขยะของตัวเองทิ้งลงถังนิสิตก็เป็นคนมีจริยธรรมแล้วนะครับโอเคนะแต่ถ้าช่วยทิ้งลงเอาของคนอื่นทิ้งลงถังด้วยก็มีคุณธรรมเห็นไหมครับนะคำง่ายๆในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมาวิเคราะห์กันดูก็จะเห็นนะอันนี้พูดมายาวเหยียดนิสิตจะได้เข้าใจคำว่าสำนึกดีคือ integrity นะครับนะที่อยู่ในอัตลักษณ์นะครับนะ มุ่งมั่นนะ determination ก็จะมีคำว่า มีความวิริยะอุตสาหะ สองคำนี้จริงๆมันก็ มันใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆมันต่างกันนิดนึงนะวิริยะแปลว่าความเพียร มุมานะ นะอุตสาหะแปลว่าความอดทน นะครับ สมมุติว่าใกล้สอบ นะครับ นะ นิสิตก็ฝึกทำแบบฝึกหัดฟิสิกส์ นะไปนั่งใต้ตึกนะครับ รู้ว่าตัวเองคะแนนฟิสิกส์ไม่ค่อยดีตอน midterm นะครับก็ พยายามตั้งใจทำแบบฝึกหัดอย่างดีเลยนะครับพยายามทำให้ได้วันละ20ข้อ นะเตรียมตัวสอบนะครับนิสิตเป็นคนมีวิริยะ นะครับ มีความเพียรพยายามนะครับ นะ ทีนี้ นั่งทำแบบฝึกหัดนี่ก็ปวดตานะครับนั่งเขียนปวด ข้อมือนะครับนะเมื่อยมือนะยุงกัด แต่นิสิตก็ทนนะครับทนเมื่อยมือทนยุงกัดใต้ตึกนั่งทำแบบฝึกหัด นิสิตเป็นคนมีอุตสาหะ นะครับอดทน นะครับมันเหมือนกันเห็นไหมวิริยะกับอุตสาหะเหมือนไหมเหมือนแต่ก็ต่างกันนิดนึงนะครับวิริยะคือมุ่งมั่นที่จะทำแบบฝึกหัดให้ได้ นะครับ ก็คือมีความเพียรนะครับ นะตั้งใจที่จะทำให้ได้20ข้อส่วนอุตสาหะคือทนต่ออุปสรรคนะครับนะโอเคนะทนต่อยุงกัดทนต่อเมื่อยมือนะครับ ก็เพื่อมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในการทำงานและก็การปฏิบัติใดๆอันนี้คือ determination นะครับกำหนดเป้าหมายนะครับมุ่งมั่นนะครับ โอเคนะก็แล้วก็สร้างสรรค์ก็อธิบายไปแล้วนะครับนะสามัคคีนะครับ นะครับก็ ที่เหลือนะครับใน PowerPoint ก็ดูประกอบเพิ่มเติมนะครับนะผมคงไม่มานั่งอ่าน PowerPoint ให้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับม.เกษตรต่างๆประวัตินะครับจำนวนวิทยาเขตอะไรก็ คงไม่จำเป็นจะต้องมา อ่านหน้าจอให้นิสิตฟังนะครับนะก็ดูไปได้นะครับทีนี้มันมีแถมนิดนึงก็คือคำว่าเจตลักษณ์ นะครับ เมื่อกี้มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์แล้วนะครับเอกลักษณ์ก็ลักษณะรูปร่างหน้าตาของม.เกษตรที่ดีโดดเด่นก็คือม.เกษตรมีคนที่รู้ นะครับมุ่งสร้างศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อความกินดีอยู่ดีของชาติ มีคนที่จะสร้างความรู้เรื่องนี้นะครับส่วนอัตลักษณ์ก็คือนิสิตตัวนิสิตจะต้องสำนึกดีมุ่งมั่นสร้างสรรค์สามัคคี นะครับเป็นตัวของนิสิต นะไม่ใช่ตัวของม.เกษตรนะครับโดยตรงนะครับเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับทีนี้เจตลักษณ์นะครับ เจตลักษณ์นะ เจตะก็คือจิตแนวคิดแนวความคิด ลักษณะแนวคิด ที่ คนมองมาแล้วอยากให้เป็น นะครับ นะ นิสิตเคยได้ยินคำว่าอคติใช่ไหมครับอคติก็คือ โน้มเอียงไปตามความคิดของตัวเองแต่เจตลักษณ์ก็คือลักษณะที่คนอยากให้เป็น พ่อแม่นิสิตส่งนิสิตมาเรียนที่ม.เกษตร ต้องการให้นิสิตเป็นยังไงเรียนจบไปนะครับเป็นคนยังไงนั่นแหละเจตลักษณ์นะครับซึ่งก็ เอามาให้ดูนะครับใน PowerPoint ก็จะมีลักษณะบัณฑิตตามความต้องการของนายจ้างนี่แหละเจตลักษณ์ นะครับ เจตลักษณ์ของนิสิตที่บัณฑิตต้องการ ที่นายจ้างของบัณฑิตต้องการนะครับนายจ้างต้องการเห็นนิสิตเป็นคนยังไงเห็นบัณฑิตม.เกษตรเป็นคนยังไงรับผิดชอบคิดวิเคราะห์ซื่อสัตย์ใฝ่รู้มันก็มาจาก เอกลักษณ์และอัตลักษณ์นั่นแหละนะถึงเกิดเจตลักษณ์ขึ้นมาเห็นไหมครับนะ ระดับความพึงพอใจของนายจ้างต่อบัณฑิตวิทยาเขตกำแพงแสน นะที่ยังขาดอยู่ นะความสามารถในการถ่ายทอดความเป็นผู้นำความสามารถในการบริหาร นะความสามารถในการเขียนรายงานทักษะภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษแย่นะครับการตรงต่อเวลาแย่นะครับ นะ ก็ เนี่ยนะครับมีการเรียนรู้5ด้าน นะครับลองดูนะครับแล้วก็ที่เหลือนี่ก็ไม่ได้เน้นอะไรมากก็เป็นรายละเอียดเผื่อนิสิตอยากจะรู้ว่าการเรียนรู้5ด้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะนิสิตคงเคยเรียนมาบ้างแล้วนะครับก็ดูเพิ่มเติมเอานะครับตรงนี้นะครับ โอเคก็ อันนี้คือเนื้อหานะครับที่อยากจะเน้นในวันนี้นะครับนะ เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ม.เกษตรศาสตร์แล้วก็แถมเรื่องเจตลักษณ์มาให้ดูนะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็ เดี๋ยวใน Classroom นะครับนะผมก็จะใส่ คลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นของพี่นะครับที่เขา เป็นรุ่นพี่วิทยาศาสตร์ชีวภาพที่จบไปนะครับนะก็จะมาแนะนำนะครับนิสิตว่าควรจะเตรียมตัวปฏิบัติตัวยังไงในชีวิตการเรียน 4 ปีนะของหลักสูตรวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับก็ลองดูประกอบนะครับไม่ได้เอาไปออกในข้อสอบแต่ว่าก็นะพี่เขาก็นะครับนะฝากมาให้เป็นของฝากพวกเรานะครับก็ ลองดูด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ